เอาเหมียวน้อย เหมียวเล็กเด็กน้อย นั่งอยู่ผู้เดียว นั่งอยู่ผู้เดียวเล่นอะไรดีนะ <laughs> หนูจะเล่นกับใครดีนะ มีใครเล่นกับหนูไหมนะ หนูเล่นคนเดียว หลวงปู่เล่นกับหนูหน่อย หนูไม่มีใครเล่นด้วยเลย หนูเล่น หลวงปู่เล่นกับหนูหน่อยค่ะ หลวงปู่เล่นด้วยหนูหน่อยค่ะ ไม่มีใครเล่นกับหนู หนูเล่นคนเดียวก็ได้ หนูเล่นคนเดียวก็ได้ค่ะ <laughs> หนูเล่นคนเดียวก็ได้ค่ะ ไม่มีใครเล่นกับหนูเลย โอ้ น่าสงสารจัง ไม่มีใครเล่นกับหนูเลย หนูเล่นคนเดียวก็ได้ หลวงปู่ ปู่ หนูเล่นคนเดียวก็ได้ <laughs> น่ารักดีเนาะ น่ารักดีเนาะ เหมียวน้อยน่ารักดีเนาะ ขอให้อยู่ดีมีสุขลูกเนอะ อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ FC รักหนูด้วยนะคะ FC ค่ะ FC รักหนูมากๆ เลยนะคะ หนูชื่อน้องสี่สีค่ะ หลวงปู่ตั้งชื่อให้แล้ว ไม่ใช่สามสีแล้ว สี่สีนะ หนูชื่อน้องสี่สี น้องสี่สีหนึ่งเดียวเลย มีเหมียวเดียวแหละ สี่สี น้องสี่สีจ้า หนูชื่อน้องสี่สีค่ะ สี่สี หนูอยู่คนเดียวแหละ หนูเล่นคนเดียวก็แหละนะ FC รักหนูด้วยนะคะ FC รักหนูด้วยนะ หนูไม่มีแม่ ไม่มีพี่ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครเล่นกับหนูเลย มีหลวงปู่คอยให้อาหารหนูกิน เวลาหนูนอนก็ไม่มีใครกอดหนูเลย หนูเหงาจังเลย ตอนนี้หนูก็เล่นคนเดียวเนี่ย นอนพักอยู่ในนี้แหละ <laughs> จะลุกแล้ว มาหาหลวงปู่แล้ว จะลุกมาเล่นกับหลวงปู่แล้ว หลวงปู่ จ้า อยากเล่นหลวงปู่เหรอ จ้า ปู่ เจ้า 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 หนูหิวข้าวแล้ว ปู่เอาอาหารหนูกินแล้ว กินอาหาร กินอาหารกระป๋อง อาหารเปียกกระป๋อง กินอร่อยอร่อย อาหารเปียกกระป๋องสำหรับเด็ก สำหรับเด็กเล็ก กินแล้วแข็งแรง เติบโตไวๆ นะลูกนะ เติบโตไวๆ นะลูกนะ มีสีขาว สีดำ สีเหลือง สีน้ำตาล เลยชื่อให้น้องสี่สีเนาะ น้องสี่สีจ้า น้องเหมียวสี่สี ขาวเหลืองน้ำตาลดำ หิวบ่อยๆ กินบ่อยๆ ไม่เป็นไรลูก หลวงปู่จัดให้ เป็นอาหารกระป๋องสำหรับเด็ก ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ